มันก็เหมือนฟันเราซี่หนึ่งเลยครับ พอใจมากครับ ก็คือเหมือนชีวิตดีขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องเจอผู้คน เราต้องพูดคุยติดต่องานอะไรพวกนี้ครับ เราก็เลยมีความมั่นใจมากมากขึ้นมากๆครับ ครับ สวัสดีครับ ชื่อศิริศักดิ์บรรจงศิรินะครับ อืม ก็พอดีว่ามีปัญหาเรื่องฟันนะครับ ก็เลยลองหาข้อมูล แล้วก็ อ่าอยู่แถวนี้พอดีครับ ก็เลยลองหาข้อมูลคลินิก อ่าทางโซนนี้ดูนะครับ ก็เลยเลือกที่ Dental Image สาขาแยกลาดพร้าวครับ ครั้งแรกก็คือมีปัญหาเรื่องฟัน มีอยู่ฟันอยู่ซี่หนึ่งมันล้มนะครับ แล้วก็มีฟันผุหลายซี่เหมือนกันครับ ก็เลยมาปรึกษาว่าจะสามารถทำยังไงได้บ้างครับ คุณหมอแนะนำให้จัดฟันนะครับ แล้วก็ถอนฟันที่ผุออก ที่คุณหมอบอกก็คือมันจะเป็นฟันน้ำนมครับ ที่มันไม่หลุด จัดฟันอยู่ไม่ไม่ถึงสองปีนะครับ อยู่ประมาณปีปีกว่าๆ แล้วก็ฝังรากฟันเทียมต่อเลยครับ ตอนจัดฟันก็จัดกับคุณหมอณัฐฐาครับ ก็คือท่านก็ดูแลครับ จัดฟันเป็นไปตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ระยะเวลาก็ไม่นานเกินไปครับ มาถึงตอนฝังรากฟันเทียมเป็นคุณหมอธนกฤษก็คุณหมอก็แนะนำดีครับ แล้วก็ที่แรกก็วิตกกังวลเหมือนกันนิดนึงครับ ว่ามันจะเจ็บไหมมันจะรุนแรงไหม แต่ก็ลองทำมันก็ปกติครับ ก็ไม่ได้เจ็บปวดอะไรเท่าไหร่ครับ แล้วก็มาถึงตอนใส่ครอบฟันก็เป็นคุณหมอดนัย คุณหมอก็เช่นเคยครับก็แนะนำดีพูดจาพูดจาดีครับอืมก็พอใจมากครับ ก็คือเหมือนชีวิตดีขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องเจอผู้คนเราต้องพูดคุยติดต่องานอะไรพวกนี้ครับ เราก็เลยมีความมั่นใจมากมากขึ้นมากๆครับ ก็มันก็เหมือนฟันเราซี่หนึ่งเลยครับ ก็คือใช้งานได้ปกติครับ ไม่ได้ติดปัญหาอะไร แค่ระวังเรื่องการ กัดแทะนิดหน่อยครับ เพราะว่ามันจะเป็นฟันหน้านะครับสามเหตุผลสำหรับผมนะครับหนึ่งเดินทางสะดวกสองนะครับคุณหมอมีฝีมือมากๆ แล้วก็คลินิกดูได้มาตรฐานมากๆครับสะอาดสะอ้านครับ เครื่องมือเครื่องใช้ก็ดูสะอาดดีพนักงานที่นี่ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับดีมากครับ แล้วก็มีการเรื่องของการนัดเข้ามาทำฟันนะครับ ก็คือก็คือดีมากคือสามารถเลื่อนนัดได้หรือว่าติดขัดตรงไหนก็สามารถคุยกับที่คลินิกได้ คุณหมอก็ให้คำแนะนำดีครับ ก็คือสามารถเข้ามาติดต่อได้เลย เรื่องความเจ็บอะถ้าเราถ้าจะบอกว่ามันไม่เจ็บเลยก็คงโกหกนะครับอ่าก็คือมันก็เจ็บมันก็เจ็บในระดับหนึ่งระดับที่คนเราสามารถทนทนได้ไหวนะครับ ราคาก็อืมก็ไม่ได้สูงถ้าถ้าสำหรับผมก็คือไม่ไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะครับ ก็คือลองศึกษามาพอสมควรครับ ก็คิดว่าเลือกที่ที่นี่ Dental Image ครับ